คุณกำลังมองหารถครอบครัวที่ทั้งประหยัด ทนทานดีไซน์สวยและเหมาะกับการใช้งานทุกวันอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่รถรุ่นที่อยู่ตรงหน้าคุณตอนนี้ อาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของปีนี้ เพราะนี่คือ New 2026 Honda Wave 110S สีแดงรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานจริงในทุกมิติ ทั้งความคุ้มค่าสมรรถนะและความสบายในการขับขี่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Thai Auto Review Official แหล่งรวมรีวิวรถจักรยานยนต์และยานยนต์รุ่นใหม่ๆ แบบละเอียดเข้าใจง่ายและตรงไปตรงมาและถ้าคุณเพิ่งเข้ามาดูช่องของเราเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น Honda Wave 110S รุ่นปี 2026 มาพร้อมการออกแบบที่ดูทันสมัยมากขึ้น โดยเฉพาะสีแดงที่ให้ความรู้สึกสปอร์ต โดดเด่นแต่ยังคงความเรียบหรูตามสไตล์รถครอบครัว ตัวถังมีเส้นสายที่คมชัดขึ้นไฟหน้าดีไซน์ใหม่ดูสว่างและทันสมัย เหมาะทั้งสำหรับใช้งานในเมืองและต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนวัยทำงานหรือใช้ในครอบครัวก็ลงตัวทั้งหมด ในด้านเครื่องยนต์ Honda Wave 110S ใช้เครื่องยนต์ขนาด 110 cc ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์เดินเรียบสตาร์ทง่ายให้กำลังที่พอดีกับการใช้งานจริง ไม่กระชากไม่อืดเหมาะกับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะขี่ไปทำงานไปตลาดหรือเดินทางไกลตัวรถให้ความรู้สึกมั่นคงควบคุมง่ายมือใหม่ก็ขี่ได้สบาย ระบบเกียร์ของรุ่นนี้ยังคงเป็นแบบเกียร์วนที่ใช้งานง่าย เปลี่ยนเกียร์นุ่มไม่สะดุดเหมาะกับการขี่ในสภาพการจราจรที่หลากหลาย โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ที่ต้องหยุดและออกตัวบ่อย Honda ปรับจูนมาให้ตอบสนองดีลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ระยะยาว ในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน Honda Wave 110S ยังคงเป็นหนึ่งในรถที่ประหยัดที่สุดในคลาสเดียวกัน เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ถังน้ำมันขนาดเหมาะสมเติมครั้งหนึ่งสามารถใช้งานได้ยาวนาน ช่วยประหยัดทั้งเงินและเวลา ช่วงล่างของรถถูกออกแบบมาเพื่อรองรับถนนหลากหลายสภาพ โช้คอัพทำงานได้นุ่มนวลดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี แม้จะขี่บนถนนขรุขระหรือมีหลุมบ่อ ตัวรถก็ยังให้ความรู้สึกมั่นใจ เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระนั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้ซ้อนไม่เมื่อยง่าย แม้ต้องขี่เป็นเวลานาน ระบบเบรกให้ความมั่นใจในการใช้งานจริง เบรกตอบสนองดีควบคุมรถได้ง่ายเพิ่มความปลอดภัยในทุกการเดินทาง ล้อและยางให้การยึดเกาะถนนที่ดี เหมาะกับทั้งถนนแห้งและถนนเปียก เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ในทุกสภาพอากาศ ภายในและรายละเอียดเล็กๆของ Honda Wave 110S ก็ทำออกมาได้ดีหน้าปัดแสดงผลอ่านง่ายมองเห็นชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ปุ่มควบคุมต่างๆ วางตำแหน่งเหมาะสมใช้งานสะดวกคุณภาพวัสดุให้ความรู้สึกแข็งแรงสมกับมาตรฐาน Honda โดยรวมแล้ว New 2026 Honda Wave 110S สีแดงเป็นรถที่ตอบโจทย์คนที่มองหาความคุ้มค่า ใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายและมีความน่าเชื่อถือสูงเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะใช้ขี่ทำงานใช้ในครอบครัวหรือเป็นรถคันแรกรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในปี 2026 ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Thai Auto Review Official เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและติดตามรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาให้คุณได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง แล้วพบกันในวิดีโอ